Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that.
สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับโอดินนะครับผมก็เป็นแอดมินเพจ MG London Gallery 101 นะครับ วันนี้คันปากมากๆนะครับ อยากจะมานำเสนอคันนี้นะครับ มาดูครับว่ามีอะไร ตัวนี้นะครับมันชื่อว่า MG VS HEV นะครับ สังเกตง่ายๆครับ หน้าแบบเนี้ย VS แน่นอนเป็น HEV ด้วยนะครับผม ตัวนี้พิเศษมากกว่าเดิม เพราะว่าหลังคาข้างบนเนี่ยเป็นขาวดำนะครับผม ข้างขาวแต่ข้างบนดำนะครับ ตัวนี้พิเศษกว่าเดิมอีกยังไงนะครับ ตัว VS HEV เป็นสัญลักษณ์แห่งความท็อปของรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีระบบ iSmart ด้วยนะครับผมที่ช่วยในเรื่องความปลอดภัยของเรานะครับ ดูรูปทรงการดีไซน์นะ อันนี้ก็จะว่ายังไงอ่ะ มาดูภายใน นี่ครับภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ต้องบอกเลยว่า จอยาว 8 เมตรนะครับ เบาะนะครับ เป็นสี ถ้าผมบอกแบบเผินๆเลยนะ ผมไม่ใช่เซลล์นะ อันนี้สีเหมือนนมอ่ะ <laughs> สีเหมือนนมข้นหวานแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าซื้อกับผมนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูข้างหน้า ตัวนี้นะครับ พามาดูรถแล้วเนี่ย เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่อยากจะได้รถมือหนึ่ง แต่บางทีสู้ราคาไม่ไหวนะครับ หรือใจถอดแล้วอยากจะไปดูรถมือสอง ดอกเบี้ยก็สูงไปนะครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่อยากได้รถที่เหมือนมือหนึ่งนะครับผม โดยที่ราคาไม่แรงมาก มีส่วนลดให้เป็นแสนนะครับผม ถ้าออกรถกับผมในตอนนี้นะครับ คันนี้มีคันเดียวนะครับ มาเร็วไปเร็วมากนะครับ ผมคันปากมาก ถ้าเกิดว่าผมขายรถช่วยเฮียได้นี่ก็ไม่แน่ผมก็อาจจะได้ค่าขนมเพิ่มนะครับผม คันนี้นะ ออกรถไปเลยครับ 9,000 บาทนะครับผม ผ่อนอยู่ 7 ปีครับ อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ อยู่ที่ 10,000 ครับ 10,000 นิดๆครับผม 7 ปีนะครับกำเงิน 9,000 มาเลย มาหาผมได้เลยนะครับผม อยากจะมาดูรถ อยากจะมาทดลองขับนะครับ นอกจากตัว MG นะครับผมเรามี MG5 MG4 ที่เป็นรถไฟฟ้านะครับผม มีครบทุกอย่างนะครับ รถกระบะอะไรนะครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมที่โชว์รูม MG London Gallery 101 ได้เลยนะครับ อยู่ 4 แยกทางไปสนามบินนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ